สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อ Thaiblox Chanel และในวันนี้ผมจะมาเล่นแมป เอ่อ จำชื่อไม่ได้นะทุกคน แต่เป็นแบบเนี้ย ก็คือแมปนี้จะต้องคราฟ คราฟไอ้พวกนั้น แล้วก็ต่อสู้กับไอ้ ต่อสู้กับพวกบอทหรือ ตัวนี้ก็ได้ โอเค นั้นเรามาทดสอบกัน มา มาเริ่มเลย โอ้ เรียบร้อย ทำต่อไป ทุกคนมันเข็น เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย นี่แน่ มา เริ่มเลย โอ้ มาเริ่ม อีกรอบ มาเริ่มกันเลย โอ้ โอ้ ไม่นะ โอ้ เอา โอ้ เอ่อ เปิดก่อน ว้า เอ่อ คราฟก่อนนะทุกคน มัน ผสม ทำต่อไป เดี๋ยวปีนึงได้อยู่ ลอง พี วี พี บ้างนี่ มาเริ่มเลย โอ้ เรียบร้อย เฮ้ย เนี่ย อุ้ย กอง ทุกคนมันเข็นอะ เรียบร้อย ตอนนี้นายบ็อกซี่เข้ามาแล้ว วันนี้มัน โอ้ ไปก่อนเด้อ สู้ต่อไป อย่าเพียงอย่าหยุด ทุกคนมันชอบเข็นอะโอ้พูดไปแล้ว โอ้ เข้ามาแล้ว มาคนที่ ว้าวล้อ ไอพ่น อ๋อ เนาะ ตามต่อไปอย่าหยุด เรียบร้อยทุบแตกเลย มีลูกทรงไหนบ้างที่มัน อยู่ มัน มันไม่มีตรงไหนที่มันแบบสามจุดเลย มา อัปเกรดกัน โยกเครื่องบูท อัพ โอเค หาอันนี้มันน่าสนใจ เราไปอันนี้ดิ ทดสอบก่อน โอเค เรียบร้อย ทุบจากด้านหลัง เฮ้ย ได้กล่องแล้ว ได้กล่องแล้ว โห เพียบเลย มา โห โอ้ What? ระหว่างอีกรอบ การอัปเกรดก่อน อยู่ไหนละ มา ได้ละ อันนี้นั่นแหละ โอ้โห โอ้ใครตาย ใครตาย วงล้อมาซูมก่อน มา โน ไม่ละ เอ่อ มีร้านเสริมอุปกรณ์ไหมเนี่ย มีร้าน โลบักแล้วก็ รถ ขอเซฟก่อน โอ้ หาก่อน ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม มา ลองไอ้นี่ก่อน เรียบร้อยแตก ผมต้องอัปเกรดให้มันอยู่ด้านล่าง มันจะได้เหมาะสำหรับ นี่ นี่ เจาะเนื้อได้สุดๆเลย เจาะเนื้อ เจาะเนื้อ เจาะเนื้อได้ด้วย เจาะเนื้อ โอ้ เรียบร้อยแตก สี่ละ จะเต็มหลอดแล้ว เจาะเนื้อเรียบร้อย อ้าวแตกก่อนเลย เกือบตาย อัปเกรด แล้วก็ด้านบน เผื่อได้ อันนี้ไม่ใช่แล้ว แตกก่อน เปิดก่อน อันเนี้ย มาทดสอบไอ้ยางยืดนี้ก่อน ได้ด้วย มา เจาะแล้ว ให้เจาะเจาะเจาะอ๋อนี่นะ จะเต็มหลอดแล้ว รีบเจาะ โอ้ รีบเจาะ จะเต็มแล้ว เย้อีกนิดเดียว นี่นะ เจาะเจาะ เรียบร้อย เย้ เลเวลแปดแล้ว โอ้ โห ว้าว โหเพียบเลย มาอัปเกรดกัน อันนี้ไม่ได้แล้ว เริ่มไม่ได้แล้วนะ โอ้ เฮ้ยคอนั้นอยู่ไหนละ อันนี้มันไม่ช่วยอะไรเลย เอาละ เปิด เจาะเจาะเรียบร้อยแตก เจาะเจาะเจาะรีบเจาะ เรียบร้อยแตกแล้ว อีกนิดเดียว ขอมันเป็นสิบก็พอ รีบเจาะ อันนี้มันเจาะดีกว่าเนี่ย อันนี้ไม่โดนเลย เจาะก่อนเลยเจาะตูด เฮ้ยทุกคนได้แล้ว เริ่มได้แล้ว อ้าว ได้ไงอ่ะ ไปก่อน โอ้ ไปไป พี วี พี ก่อน มันจะได้กันนี่ไง เรียบร้อยแตกแล้ว เฮ้ย ต้องการอีก โอ้โห เริ่มเริ่มอ่ะ นี่แน่แตกเลย กอง เพียบเลย ดีนั่นน่ะ ขอขอแวะดูก่อน มีอะไรบ้างอันนี้ อ้าว ต้องการอีก มีดีๆไหมนะไม่มีละ จะขายไงนะ เจาะเจาะ แตกก่อนเลย พี วี พี รอบสุดท้ายแต่ขอให้มันได้ก็พอ อ๋ออ๋ออ๋อ มันบั๊กอะทุกคน โอ้มันบั๊กอะทุกคน อ้าวแตกแล้ว มันชอบเขตนะทุกคน แล้วมันก็เซฟได้แค่อันเดียวด้วย ทำแบบนี้เหรอ มันช่วยอะไรได้บ้างอะ เออ โอเค ทุกคน ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ไม่ไหวจะต่อแล้ว ไม่รู้จะต่อไงต่อ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ